ครับสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปการบรรยายนี้นะครับในวิชากฎหมายอาญานะครับ เป็นการบรรยายของเนื้อหาในข้อที่4นะครับในวันที่16สิงหาคมนะครับ ในวันนี้ครับก็จะมีการสรุป <coughs> การบรรยายเกี่ยวกับหัวข้อความผิดเกี่ยวกับการค้าอันนี้ซึ่งก็ไม่เคยออกข้อสอบมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งครับจะเป็นความผิดเกี่ยวกับเพศอันนี้ก็ไม่ได้ออกข้อสอบมานานแล้วเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปดูตารางสรุปกันนิดนึงนะครับ ในการบรรยายครั้งในคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นการสรุปเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะมีมาตรา 269/1 /4 แล้วก็/7 นะครับตัวอย่างข้อสอบก็ ลองให้ทุกท่านดูไปแล้วนะครับเป็นข้อสอบสมัยที่64นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาต่อเนื่องนะครับก็จะมีบรรยายสรุปเกี่ยวกับ มาตรา1วงเล็บ14นะครับเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะมีอยู่ในข้อสอบ ของคลิปที่แล้วด้วยนะครับก็ลองไปดูทบทวนกันดูนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะบรรยายเนื้อหาเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับการค้านะครับตั้งแต่มาตรา270ถึงมาตรา275นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับก็ เนื้อหาในส่วนของมาตรา270ถึง275ก็ไม่ได้ออกข้อสอบนะครับ ส่วนความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับ ก็จะมีมาตราหลักๆอยู่3มาตรานะครับที่เคยออกข้อสอบไปแล้วนะครับ จะมีมาตรา276 282แล้วก็284นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านไปดู เนื้อหาข้อสอบ3สมัยด้วยกันนะครับน่าจะ42 45แล้วก็55นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวให้ทุกคนทราบก่อนว่า ข้อสอบสมัยก่อนเนี่ยข้อ1ถึงข้อ6เนี่ยก็จะมีเนื้อหา ปัจจุบันเนาะ ปัจจุบันก็จะ fix เนื้อหาไว้ว่าข้อ1มาตรานี้ถึงมาตรานี้แต่ในอดีตผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา fix มาตรากันหรือเปล่านะครับ เพราะบางปีเนื้อหาในข้อ4ในหัวข้ออะไรนะความผิด เกี่ยวกับ เพศในปัจจุบันเนี่ยก็ไปปนอยู่กับข้อ5ข้อ2บ้างอะไรเงี้ยครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ข้อ5นะครับ ข้อ5สมัยนี้น่าจะสมัยที่42นะครับ ก็สำหรับคำถามก็จะมีอยู่ว่า นายโฉดเจ้าของสถานบริการเริงรมย์ได้พูดจาชักชวนนางสาวสวยอายุ17ปี บุตรสาวของนางเชยว่า ทำงานโรงงานทอผ้าเงินเดือนไม่พอใช้ ไปนั่งชั่วโมงกับผู้ชายได้เงินมากกว่า นางสาวสวยยินยอมครับ นายโฉดจึงพานางสาวสวยไปพักที่สถานบริการเริงรมย์ของตนซึ่งมีทั้งดนตรีและเครื่องดื่มขายและมีหญิงบริการอื่นอีก เมื่อถึงชั่วโมงทำงานในเวลากลางคืนนายโฉดก็จัดให้นางสาวสวยมานั่งชั่วโมงกับลูกค้าชายที่มาเที่ยวโดยเก็บเงินค่าบริการเป็นรายชั่วโมงในชั่วโมงทำงานลูกค้าได้ประพฤติล่วงเกินต่อเนื้อตัวร่างกายของนางสาวสวยและนายโฉดยังได้จัดให้นางสาวสวยรับจ้างร่วมประเวณีกับลูกค้าด้วย โดยนางสาวสวยยินยอมครับ ต่อมานางเชยเนี่ยก็เลยพาตำรวจไปจับนายโฉด นะครับแล้วก็พาตัวนางสาวสวยกลับบ้าน ดังนี้ครับนายโฉดจะมีความผิดฐานใดบ้างหรือไม่ และคำตอบในข้อนี้นะครับการให้หญิงบริการนั่งชั่วโมงกับลูกค้าชายโดยให้ลูกค้าชายล่วงเกินต่อเนื้อตัวร่างกายของหญิงได้นั้นเป็นการขายบริการที่เป็นการอนาจารที่นายโฉดชักชวนและพานางสาวสวยให้ไปทำงานขายบริการเช่นนั้น จึงเป็นการพรากนางสาวสวยไปจากบิดามารดาโดยมีเจตนาเพื่อการอนาจารแล้วแม้นางสาวสวยจะยินยอมไปด้วยก็เป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า15ปีแต่ยังไม่เกิน18ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา319วรรคหนึ่ง การที่นายโฉดจะให้นางสาวสวยนั่งชั่วโมงโดยให้ลูกค้าล่วงเกินต่อเนื้อตัวร่างกายของนางสาวสวย และได้จัดให้นางสาวสวยรับจ้างร่วมประเวณีกับลูกค้าด้วยนั้นแสดงให้เห็นว่านายโฉดกระทำไปโดยมีเจตนาเพื่อให้สำเร็จความใคร่ของผู้อื่นมาตั้งแต่ต้นการชักพาและจัดให้นางสาวสวยกระทำเช่นนั้นถือเป็นธุระจัดหาหรือชักพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งหญิงอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา282วรรคหนึ่ง แม้นางสาวสวยจะยินยอมด้วยก็ตามเมื่อนางสาวสวยมีอายุเพียง17ปีนายโฉดจึงต้องระวังโทษตามมาตรา282วรรค2คำถามในสมัยต่อมานะครับ คำถามอันนี้ก็จะอยู่ในข้อที่5นะครับ นายคล้อยนายมาและนางเม้นปรึกษาและตกลงกันว่าจะพานางสาวน้อยอายุ19ปีไปเป็นภริยาของนายมาซึ่งหลงรักนางสาวน้อยมาก่อนนะครับแต่นางสาวน้อยไม่ยินยอมพอตกค่ำจึงออกอุบายให้นางเม้น ไปชวนนางสาวน้อยไปดูภาพยนตร์นางสาวน้อยหลงเชื่อจึงออกจากบ้านตนไปกับนางเม้น เมื่อเดินออกไปถึงถนนหลังบ้านนายคล้อยกับนายมาซึ่งคอยทีอยู่ครับ ได้ชวนกันจับแขนนางสาวน้อยฉุดเข้าไปในสวนข้างทางจากนั้นนายคล้อยและนางแม้นเนี่ยก็ช่วยกันจับแขนจับขานางสาวน้อยกดลงกับพื้นหญ้าให้นายมากอดจูบและข่มขืนกระทำชำเราจนสำเร็จความใคร่ หลังจากนั้นนางสาวน้อยหลบหนีกลับบ้านไปได้ ดังนี้นายคล้อยนายมาและนางแม้นเนี่ยมีความผิดฐานใดหรือไม่ สำหรับคำตอบนะครับนายคล้อยนายมาแล้วก็นางแม้นเนี่ยร่วมกันใช้อุบายหลอกลวงนางสาวน้อยออกมาจากบ้านบอกว่าจะพาไปดูภาพยนตร์จนนางสาวน้อยหลงเชื่อและช่วยกันฉุดนางสาวน้อยเข้าไปในสวนข้างทางเพื่อข่มขืนกระทำชำเราเป็นการร่วมกันพานางสาวน้อยไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงและใช้กำลังประทุษร้าย นายคล้อยนายมาแล้วก็นางแม้นจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา284นะครับประกอบมาตรา83แล้วก็ตัวนายมาเนี่ยก็ได้กอดจูบและข่มขืนกระทำชำเรานางสาวน้อยด้วยนะครับก็จะมีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราตามมาตรา276วรรคแรก สำหรับนายคล้อยได้ช่วยจับแขนจับขานางสาวน้อยแม้จะไม่ได้ลงมือกระทำชำเราด้วย ย่อมมีความผิดฐานเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดตามมาตรา276วรรคแรกแล้วก็มาตรา83ส่วนตัวนางแม้นแม้จะเป็นหญิงก็ปรากฏว่าได้ร่วมกับนายคล้อยและนายมา กระทำความผิดมาแต่ต้น จนถึงขั้นช่วยจับแขนจับขานางสาวน้อยจึงมีความผิดฐานเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดตามมาตรา276วรรคแรก แล้วก็มาตรา83เช่นกันเพราะมาตรา276ใช้คำว่าผู้ใดกระทำผิด หาได้บัญญัติให้ลงโทษเฉพาะชายเท่านั้นไม่นะครับ ส่วนตัว นายคล้อยนะครับนายมาแล้วก็นางแม้เนี่ย ก็ได้ร่วมกันเป็นตัวการหลายคนกระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราแต่ผู้ลงมือกระทำชำเรามีเพียงคนเดียวครับจึงไม่ใช่เป็นตัวการ จึงไม่ใช่เป็นการร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันนะครับอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงตามมาตรา 276 วรรค 2คำถามต่อมาครับนางสาวลำไยอายุ 19 ไปเที่ยวดิสโก้เทค ได้พบกับกลุ่มของนายแก้วและนายเกิดกับพวกอีก2คน นางสาวลำไยรู้สึกชอบนายแก้วครับจึงได้เข้าไปนั่งพูดคุยกับนายแก้วที่โต๊ะเดียวกับกลุ่มของนายแก้ว ต่อมานายแก้วและนายเกิดกับพวกก็ได้พานางสาวลำไยไปที่บ้านเกิดเหตุ นายแก้วพานางสาวลำไยเข้าไปในห้องนอนนะครับ แล้วก็ทำชำเรานางสาวลำไยโดยนางสาวลำไยยินยอมครับ เสร็จแล้วนายแก้วก็ได้ออกจากห้องไปโดยปล่อยให้พวกของนายแก้วอีก2คนเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าไปข่มขืนกระทำชำเรานางสาวลำไยในห้องทีละคนครับโดยนางสาวลำไยไม่ยินยอมนะครับ ส่วนนายเกิดนั่งรออยู่ที่โต๊ะหน้าห้องนอนที่เกิดเหตุถือเสื้อผ้าให้เพื่อนอีก2คนที่เข้าไปข่มขืนกระทำชำเรานางสาวลำไยโดยคอยดูเจ้าพนักงานตำรวจ เมื่อพวกของนายเกิดคนที่2ข่มขืนกระทำชำเรานางสาวลำไยเสร็จ นายเกิด เห็นเจ้าพนักงานตำรวจเดินผ่านมาหน้าบ้านที่เกิดเหตุก็ร้องบอกพวกของตนนะครับ แล้วนายเกิดกับพวกอีก2คนนั้นก็พากันหลบหนีไป ให้วินิจฉัยว่านายแก้วและนายเกิดมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดบ้าง และสำหรับตรงคำตอบในข้อนี้นะครับนายแก้วกระทำชำเรานางสาวลำไยโดยนางสาวลำไยยินยอมจึงไม่มีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 วรรคแรก แต่เมื่อนายแก้วออกไปจากห้องแล้วปล่อยให้พวกของตน2คนเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าไปข่มขืนกระทำชำเรานางสาวลำไยทีละคนถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือให้ความสะดวกแก่พวกของตน2คนก่อนหรือขณะกระทำความผิดนายแก้วจึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 วรรค 2 ประกอบมาตรา 86 ครับ ตัวสำหรับในเกิดเนี่ย ก่อนเกิดเหตุได้อยู่ในกลุ่มของพวกที่ร่วมกันข่มขืนกระทำชำเรานางสาวลำไย แล้วก็ขณะเกิดเหตุก็นั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าห้องนอนที่เกิดเหตุถือเสื้อผ้าให้เพื่อนโดยคอยดูเจ้าพนักงานตำรวจ และเมื่อพวกของนายเกิดคนที่2ข่มขืนกระทำชำเราเสร็จเนี่ยนายเกิดเห็นเจ้าพนักงานตำรวจเดินผ่านมาหน้าบ้านที่เกิดเหตุ ก็ร้องบอกให้พวกของตนทราบและพากันหลบหนีไปด้วยกัน เช่นนี้ถือได้ว่านายเกิดได้ร่วมกระทำความผิดกับพวกอีก2คนที่ข่มขืนกระทำชำเรานางสาวลำไยแล้ว นายเกิดจึงมีความผิด ฐานเป็นตัวการร่วมกับพวกข่มขืนกระทำชำเราอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 วรรค 2 ประกอบมาตรา 83 ก็จะสังเกตได้ว่าโจทย์ค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ธงคำตอบก็ต้องอธิบายให้ยาว แล้วก็ครอบคลุมทุกประเด็นเช่นกันนะครับในข้อสอบในอดีตนะครับ โอเคก็ลอง ดูกันผ่านๆนะครับเพราะว่าข้อนี้ไม่เน้นเนาะข้อ4ต้องเน้นเรื่อง อะไรนะ เอกสารปลอมเท่านั้นเนาะ อาจจะดูบัตรอิเล็กทรอนิกส์บ้างโอเค ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่านทบทวนเนื้อหาให้ดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการสอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายสรุปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ